หัวข้อนี้นะครับมาดูเรื่องของการกำหนดระยะห่างระหว่างตัวอักษรในข้อความ ในกรณีที่เราจะกำหนดระยะห่างให้ตัวอักษรของเรานะครับ ผมจะยกตัวอย่างสำหรับพารากราฟนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ให้มาที่เมนูรูปแบบนะครับ แล้วก็เลือกที่อักขระ จากนั้นการปรับระยะห่างนะครับ ให้เลือกคลิกที่ส่วนของระยะห่างจะมีตัวเลือกอยู่ 3 อันนะครับ ก็คือค่าปริยายขยายและก็ย่อ ค่าปริยายนั้นจะเป็น default หลักของโปรแกรมนะครับ ถ้าเราต้องการขยายให้คลิกที่ส่วนของขยาย และก็เลือกปรับให้เป็นขนาดของ point ได้ จะมีตัวอย่างอยู่ในส่วนของช่องด้านล่างให้เราดูนะครับ ผมจะปรับที่สัก3 point นะครับ แล้วก็ตกลง เพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของพารากราฟที่เราได้เลือกนั้นก็จะขยายนะครับ ให้ space แต่ละช่องนั้นห่างเท่ากัน3 point นะครับ และก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เวลาเราเอาไปประยุกต์ใช้กับกลุ่มของคำสั่งที่ปรับให้ชิดซ้ายกึ่งกลาง หรือว่าชิดขวานั้นนะครับ ก็จะรักษาอัตราส่วนระยะห่างระหว่างตัวอักษรให้เรานะครับ จัดชิดขวา หรือแม้แต่ส่วนของ justify paragraph นะครับ ก็คือจัดให้ชิดขอบนะครับ ก็จะรักษาอัตราส่วนแล้วก็ทำให้ด้านหลังนั้นขยายนะครับ เท่ากันทั้งหมดทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังเลย ครับนี่ก็เป็นเรื่องของการกำหนดระยะห่างนะครับ ให้กับข้อความหรือว่าตัวอักษรในเอกสารของเราครับ